สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่นะครับในเกม Zombie Frontier 3 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อในส่วนของ DLC นะครับ Dead Island นะครับด่านที่ 6-10 นะครับเราก็ไปกันเลยครับ ไปเราก็ไปลุยกัน เดี๋ยวพลังไม่พร้อมไปเลยครับเดี๋ยวกดอาหารได้ หากูยังไม่ทันมามึงตบแม่ง NPC กูเลยชิบหายเดี๋ยว นี่ไอ้โหด ไม่ต้องลุกแหละนอนต่อนั่นแหละ รู้ว่าง่วง นอนต่อไปเลยลูก เฮ้ยเรานี่อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้งามไส้ ไปครับเราก็ไปต่อกันเลยครับกับด่านที่7นะครับ อาหารไม่พอไม่เป็นไรครับ โอ้ยกดกันมันเลยเว้ยเฮ้ย ถึงยังถึงแล้วโอเค ห่วยเดี๋ยว เดินมาหน้าลาอารามมาก ใส่กางเกงในลายธงชาติอเมริกันเนี่ยนี่ บอกไม่เป็นไรกดหมอนหมดกดหมอนก็แก้คัดได้ หุ่นยังใช้ได้อยู่ บอกซอมบี้ก็ไม่เว้นนะพี่กูเนี่ย <laughs> เอาเล่ บอกผีเพอก็ไม่เว้นนะครับ ตัวนี้เอาหมด <laughs> โคตรเหี้ยเลยคนเราเดี๋ยว หมดยังไม่หมดแล้วครับ เราก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่8พอดีพลังมันขึ้นมานะเดี๋ยวกดกูกินรอไว้ก่อนเลยก็ได้ ไปครับเราก็ซอยยิกเข้าไปซอยกันเข้าไป เป็นมาม่าข้าวซอยกันเลยทีเดียว โอ้ผู้ปกครองมารอพบ อะไรตัวที่นอนอยู่นี่ เฮ้ยแหมรอกูจังหวะกูชาร์จเลยนะ บักคำหน่อย โอ้โหแม่งนี่แบบแม่งเวลาตายท่ามึงลีลาโคตรอะ โอเคครับเราก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่9เอ๊ะไม่ใช่3นี่มัน4นะถึงจะโฆษณาทีหนึ่งพูดผิด คือ3ยังไม่โคนะพอ4โค ตูก็ลืมเดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โหผู้ปกครองมารอพบเพียบเลยเนี่ย ขอรีโหลดแป๊บ หมดยังหมดแล้ว ก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่ ลองทนดูโฆษณานิดนึงนะครับ โอ้ย นะครับเราก็ไปต่อกันด่านที่10เลยนะครับ กดกันมันเลยว่าชีวิตนี้ โอ้ยเดี๋ยว ภาคนี้พี่ถือว่าเป็นภาคที่โอเคนะสมดุลดีมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปก็คือ สายฟรีเล่นได้อะ ไม่จำเป็นว่าต้องเติมอะไรเงี้ยถ้าน้องยิงแม่นอยู่แล้วก็ เอ้ยอย่างเงี้ยเกือบฟาดกูหน้าแหกแล้วเนี่ย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 นะครับในส่วนของ DLC Dead Island นะครับด่านที่ 6 ถึงด่านที่ 10 ครับเป็นไงครับก็ ซอมบี้แม่งก็เริ่มมีแบบ ทูพีซแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ